ที่ไปเลือกที่ไหน รู้หรือยังถ้ายังไม่รู้ดูตู้ไปรษณีย์ครับ ถ้าหาในตู้ไปรษณีย์ไม่เจอถามคนในบ้านครับ ถ้ายังไม่แน่ใจถามข้างบ้านได้ครับว่าพรุ่งนี้คูหาไปเลือกตั้งเมื่อไหร่นะครับ ที่ไหนอย่างไร วางแผนกันตั้งแต่คืนนี้พรุ่งนี้ขอให้มีความสุขกับการใช้สิทธิ์ใช้เสียงกาหมายเลขหนึ่งอย่างถล่มทลายนะครับ พี่น้องครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันครับ เสียงของทุกท่านมีความหมายต่ออนาคตของลูกหลานของเรา อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับ ไปใช้หมายเลขหนึ่งกันอย่างเต็มที่เลยครับเอาเชิญขึ้นมาครับเชิญขึ้นมา สวัสดีพี่น้องที่รถติดอยู่กับพวกเรานะครับ ผมพิธาอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนครับ ขอบคุณทุกคนที่โบกไม้โบกมือให้กำลังใจกันนะครับพรุ่งนี้เรามีนัดการเลือกตั้งซ่อม พรรคอดีตพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนได้หมายเลขหนึ่งนะครับคูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นรู้กันหรือยังครับว่าพรุ่งนี้คูหาอยู่ที่ไหนบ้างคูหาคุณต้องไปที่ไหนบ้างถ้าไม่รู้ คืนนี้กลับไปดูที่ตู้ไปรษณีย์ครับ ว่าจดหมายกกตบอกว่าคูหาอยู่ไหน ถ้าไม่แน่ใจถามคนที่บ้านครับ ถ้าไม่แน่ใจถามเพื่อนข้างบ้านว่าเธอเธอคูหาอยู่ที่ไหนไปกันตั้งแต่แปดโมงเช้าครับตอนเย็นฝนอาจจะตก ไปกันแต่เช้ากาเบอร์หนึ่งแบบจัดเต็ม กาเบอร์หนึ่งแบบจัดหนัก กาแบบหนึ่งแบบเบอร์หนึ่งแบบทำถึง เอาให้พิษณุโลกขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทั่วประเทศไทยให้ได้ครับ ขอหมายเลขหนึ่งอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เรามีนัดการขอบคุณมาก ถ้าใครจะขอความกรุณาช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกเล่า เก้าสิบ นะครับ ผมต้องหยุดใช้เสียงเร็วๆนี้แล้วครับ ชั่วโมงสุดท้าย ขอใช้เวลาชั่วโมงสุดท้ายกับพี่น้องประชาชนณที่แห่งนี้ จากพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยอันดับหนึ่งปาร์ตี้ลิสต์พิษณุโลก และให้คุณโป๊กคนนี้